สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ องค์แรกนะครับเป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ พร้อมกล่อง ยี่สิบห้าศตวรรษพร้อมกล่องนะองค์นี้นอนกล่องเนื้อตะกั่ว สวยเดิมจมูกโด่ง <coughs> ไม่มีเข็มนะครับเป็นบล็อกรางคู่ สวยๆนอนกล่อง <coughs> จมูกโด่งมากนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะฮะ หนึ่งพัน บาท ยี่สิบห้าศตวรรษ หนึ่งพัน บาท เหรียญเงินในหลวง รอเก้านะครับเนื้อเงิน หลังพปลปีสองเจ็ดนะฮะ เอาแปดร้อยนะฮะเท่าทุนเลยให้แปดร้อยบาทนะครับเนื้อเงินรอเก้า แปดร้อยบาท พระผงขี้เสือนะครับ นะพระผงขี้เสือ หลวงปู่สงฆ์นะครับวัดเจ้าฟ้าสารลอย ขี้เสือเป็นพระผงยุคต้นนะครับ จำนวนการสร้างไม่เยอะ เรียบวินเทจนะฮะเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท เหรียญรุ่นสองหลวงพ่อนาควัดศรีโลหะนะฮะเป็นทองแดงกระไหลทอง นะติดข้างทั้งหน้าและหลังนะคลั่ง แปะข้างนะหน้าหลัง เอาเก้าร้อยนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะฮะบล็อกนิยมนะข้อศอกขาด พระสิบทัศหลวงพ่อเงิน ปีหนึ่งสอง นะบ้านการใช้บ้างแต่ยังสวยนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ หลวงพ่อเอีย ธนาคารนครหลวงไทยนะครับสร้างถวายปีสองศูนย์ นะสมัยนั้นหลวงพ่อเอีย เก่งมากนะครับดังมากนะฮะ จะมี ธนาคารมาจัดสร้างนะฮะ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรุ่นสุดท้าย หลวงพ่อสุดวัดกาหลง เหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงพ่อสุด ผิวออกลุ้งนิดๆนะครับเอา พันสองนะครับพันสองร้อยบาท สมเด็จปืนแตกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ ตัวหนังสือโค้ง สวยๆคาบฝ้าเต็มๆ สมเด็จปืนแตก เอาพันสองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท เหรียญป้องอ้อยพิมพ์เล็กนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว พร้อมตลับเป็นกรอบเงินผสมนะ เป็นตลับนะเป็นตลับเงินผสม เอาแปดร้อยนะขายราคาเหรียญเปลือยนะแปดร้อยบาท สามเหลี่ยมหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับเนื้อดิน สภาพสวยหน้าตาติดชัดนะ สามเหลี่ยมพ่อลีวัดอโศการาม สามเหลี่ยมพ่อลีเอาพันสองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท หลวงพ่อโตวัดห่อหมกนะครับ หลวงพ่อจงปลุกเสก เนื้อดิน เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสก เหรียญในหลวงสามรอบคัดสวยนะครับ คัดสวยปีศูนย์หก ในหลวงสามรอบคัดสวย ปีศูนย์หกเนื้ออัลปาก้านะครับเอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท <coughs> หันข้างหลวงพ่อเงินวัดออกวัดมฤคทายวันนะครับ ทันตัวหลวงพ่อนะเจ็ดร้อยบาท ข้างวัดมฤค เจ็ดร้อย ปิดตาวัดชิโนรสปีหนึ่งสองนะพ่อกวยปูโต๊ะปลุกเสก นะปิดตาวัดชิโนรสสมเด็จปิดตาหายากนะครับเป็น เนื้อว่านสบู่เลือด เอาห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาท ชิโนรส ปิดตาอุดกิ่ง พิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์นี้ เป็นนิยมอุดกิ่งนะครับ สมเด็จปิดตาอุดกิ่งนะต่อกริ่งนะมีกิ่ง เสียงดังฟังชัดนะครับเอาพันเจ็ดนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ตาอุดกริ่ง พระพุทธห้าเหลี่ยมนะครับปีสองห้าศูนย์หก หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับพระพุทธห้าเหลี่ยม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจัดสร้างนะครับปีศูนย์หก เอาห้าร้อยบาทนะครับพระพุทธห้าเหลี่ยมห้าร้อยบาท เหรียญประจำวันนะครับ อาจารย์ชุมชัยคีรีนะฮะนี่วันพฤหัสนะครับ เหรียญประจำวันอาจารย์ชุมชัยคีรีปี สองพันห้าร้อย นะฮะ สายเข่าอ้อปลุกเสก เอาหกร้อยนะหกร้อยบาท แล้วก็ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ เป็นเสมานอนกล่อง ผิวสวยน้ำทองนะฮะ เสมายี่สิบห้าพุทธศตวรรษ นอนกล่อง เนื้ออัลปาก้า ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเนื้ออัลปาก้านอนกล่อง ผิวน้ำทองนะเอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท พระสวยเก็บนอนกล่องนะห้าร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ สวัสดีครับ